สวัสดีครับผมวันนี้ก็จะพามารีวิววัวนะครับ ก็อ่ะเริ่มที่ตัวนี้ก่อนเลยละกัน ตัวนี้นะครับผมนี่ ก็เป็นแม่ของเจ้าตัวน้อยนู้นนะครับ ตัวน้อยด้านหลังนู้นนี่ตัวน้อยนี้นะ ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นแม่ของเจ้าตัวนู้น ก็รูปร่างก็ดูดีนะ สูง สูงอยู่นะครับ ก็สวยเลยแหละ อืม ตัวลูกก็โตมาก็อาจจะตัวใหญ่หน่อยนะ หรืออาจจะไม่ตัวใหญ่ น่าจะตัวพอๆกับไม่แก่นะ น่าจะตัวพอๆกัน นี่ตัวลูก เปื่อน อ่ะ ต่อไปเป็นแม่แก่แล้วกันเนาะ แม่แก่ก็อายุเยอะแล้วนะครับ เขาก็เขาก็ใหญ่นะ นี่ แล้วก็น่าจะท้องนะ ตัวเจ้านางก็น่าจะท้องด้วยนะ เขาบอกว่าน่าจะท้องมาตั้งแต่คอกเก่าแล้วนะ นี่เจ้านาง แล้วก็แม่แก่นะครับ ก็น่าจะท้องมา ซื้อมาตอนแรกก็เจ้าตัวนี้เป็นลูกของแม่แก่ ตัวน้อยเท่าเนี่ย เท่าคอล่านี่แหละฮะ ตัวนี้โตแล้ว ตัวน้อยเท่าคอล่าเลย แม่แก่ก็ลูกเยอะอยู่นะ มีได้จนกว่าหมดอายุไขเนาะ รูปร่างก็ดูดีนะครับ นี่ ทรงสวยนะครับ นี่ เขาก็อันนี้นะ อ่ะ ต่อไปแล้วกันนะ ต่อไปก็เจ้านี้ เจ้าเหลือกนะ ก็เป็นงัวขุน น่าจะเป็นงัวขุนที่เขามาทำกินน่ะ มั้ง ไม่รู้เหมือนกันนะ นี่สะดือนะครับ ไม่มี ก็ราคาไม่ค่อยดีเท่าเจ้าพวกนี้นะ นี่ เจ้าพวกนี้จะมีสะดือเนี่ย เห็นไหมทุกคนสะดือ เนี่ยสะดือ นี่ อันนี้ก็มีสะดือนะ แต่เจ้าตัวนี้สะดือไม่มีนะ เหมือนสะดือมีอยู่มีนิดหน่อย แต่ไม่ค่อยมีนะ เป็นวัวที่ไม่ค่อยมีราคา แต่ก็ท้องแล้ว รอปีใหม่นะ รอดูเจ้าพวกนี้ด้วย น่าจะเป็นแม่แรกนะ น่าจะมีลูก น่าจะลูกแรก เจ้านี้ก็ เจ้านาง เจ้าทมนะฮะ แล้วก็เจ้าเลือก เออ ตั้งชื่อเนาะ รูปร่างก็ดูดีนะ นี่ก็ อายุก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ เท่าไม่แก่เนาะ เท่าตัวนี้เนาะ นี่ อายุยังไม่เท่าพวกนี้ ก็ตัวยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้ว นั่นก็คือเจ้าแดง พี่ใหญ่หรือจ่าฝูงของคอกนี้นะ ไหนเนาะ อ่า มาแล้ว เจ้าแดงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นวัวพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ พันธุ์อะไร จำชื่อพันธุ์ไม่ได้เนาะ ลูกผสม เจ้าแดงตัวใหญ่ อาจจะมีจุดติอยู่ ตำหนิอยู่นะ หัวกระด่างกับตรงคอเนี่ยด่างนะ รูปร่างก็ดีสวย โต โตใหญ่ได้กว่านี้เนาะ ตัวจะใหญ่ได้กว่านี้นี่ยังน้อยอยู่ นี่ มีหัวด่าง หูก็ยาว หูยาวนะ แล้วก็จะโตได้กว่านี้เนาะ ตัวใหญ่ได้กว่านี้เลย ตัวจะแบบ อื้อหือ ตัวจะสูงๆอ่ะ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณร้อยสี่สิบหรือร้อยห้าสิบเนี่ย ร้อยสี่สิบ สี่สิบห้าประมาณนั้นนะ ถ้ามันโตเต็มที่มันจะตัวใหญ่กว่านี้เนาะ ตัวจะประมาณร้อยห้าสิบร้อยหกสิบนู่นเนี่ยนะครับ พันนี้ โอเค รูปร่างก็ดีนะ เจ้าแดงก็ขยันเอาอยู่ ขยันเอาตัวเมียเนาะ ขยันเอาเลยอ่ะ เดี๋ยวลงคลิปให้ดูนะครับ ตอนนั้น ตอนที่ทับไม่แก่นะ ขยันเอาเลยแหละแสดง เป็นวัวที่ขยันเอาเลย ตัวเมียเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับผม พามาดูรูปร่างของวัวคอกอาผมนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวถ้ามีอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตอนเจ้าแดงครับ ไม่แก่นะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับ คลิปนี้อาจจะลงหลังเจ้าแดงทับไม่แก่เนาะ หรือไม่ก็ลงก่อนก็รอดูแล้วกันเนาะ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ไปแล้วครับ